กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็ได้พระสวยๆครับเอามาฝากพี่พี่ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับที่ได้มาวันนี้เป็นชุดพระกุนะครับเป็นชุดพระกุเป็นพระหูยานนะครับแล้วก็มีเครื่องรางนะครับได้เสือมาพวงหนึ่งนะครับนี่ฮะได้เสือมาพวงหนึ่งนะครับ มาเจ้าของเดิมก็ใส่รวมกันเป็นแบบนี้เลยนะครับถักลวดใช้แบบคลาสสิกนะครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ลืมบอกนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ <laughs> พูดวกไปวนมานะครับชมเสือก่อนแล้วกันนะครับชมเสือก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับผมเสือตัวที่หนึ่งนะครับนะฮะชุดนี้ชุดนี้ทั้งพวงนี้นะครับมีหกตัวครับมีหกตัวนะครับมีหกตัวนะครับสวยทุกตัวนะครับ เป็นเขี้ยวนะครับเขี้ยวช่ำๆเลยนะครับเขี้ยวช่ำๆเลยนะครับนี่ฮะ เขี้ยวช่ำๆเลยนะครับอันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับพี่ๆนะครับเดี๋ยวดูไล่ดูไปทีละตัวแล้วกันนะครับตัวที่หนึ่งนะครับผมเอาตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ฮะอันนี้ตัวที่สองนะครับตัวที่สองนะครับตัวที่สองสวยทุกตัวนะครับสวยทุกตัวนะครับเสือหลวงพ่อปานนะครับอ่าตัวที่สามครับตัวที่สามนะครับอ่าตัวที่สามนี่ก็สวยนะครับผม อ่าเปิดไว้อ่าตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับถ้าเกิดเหมายกตัวนี่มีหกตัวนะครับมีหกตัวเอา เจ็ดพัน นะครับถ้าเกิดใครจะเหมานะครับนี่ครับผมเกิดใครจะเหมานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเป็นองค์นี่เอาอ่าตัวละพันห้านะครับนี่ฮะใส่เป็นแบบพวงกุญแจนะครับพวงกุญแจนะครับเป็นเข็มกัดนะครับ อ่าเป็นเข็มกัดแบบโบราณนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตอ่านะครับ อ่าเป็นเข็มกัดแบบโบราณนะครับสวยคลาสสิกครับสวยคลาสสิกนะครับอ่าพวงนี้มีหกตัวนะครับ อ่าเหมาหมด เจ็ดพัน นะครับนะแยกก็ตัวละ พันห้าร้อย พอนะครับอ่า เดี๋ยวมาดูพระหูยานกันนะครับพี่ๆพระหูยานนะครับพระหูยานลพบุรีนะครับชุดนี้เป็นอ่าเนื้อชินเงินนะครับเป็นเนื้อชินเงินนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ฐานสูงนะครับไฟจะสะท้อนหน่อยนะครับอ่าองค์จริงมันจะออก อ่านี่ฮะเนื้อเนื้อชินระเบิดนะครับเนื้อชินระเบิดสวยเลยนะครับเนื้อชินระเบิดสวยแห้งๆนะครับแห้งๆพระสวยดูง่ายดีนะครับพระสวยดูง่ายนะครับมีหน้ามีตานะครับมีหน้ามีตานะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ฐานสูงนะครับอ่ะด้านหลังลายผ้าแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะหน้าตาดุๆนะครับแคล้วคลาดคงกระพันนะครับโชคลาภได้หมดเลยนะครับพระกุลบุรีนะครับสวยงามนะครับสวยงามนะครับนี่ฮะ ดูเนื้อนะครับนะดูเนื้อนะครับมีรอยระเบิดนะครับบัวได้เป็นเหลี่ยมเป็นมิติแบบนี้ฮะ อ่ะนิ้วมือติดคมชัดนะครับผมเปิดไว้ สองพัน นะครับเปิดไว้องค์ละ สองพัน นะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผม สองพัน บาทนะครับลพบุรีนะครับต่อไปองค์ที่สองนะครับอันนี้องค์ที่สองครับ อ่าองค์นี้ก็สวยนะครับเนื้อระเบิดสวยมาจากข้างในเลยนะครับนี่ครับส่องดูนะครับเนื้อระเบิดสวยมาจากข้างในเลยนะครับพระกู่ชินเงินส่วนมากนะครับจะระเบิดนะครับจะระเบิดนะครับนะ เห็นรอยกรุรอยนะครับยังยังมีคราบกรุคราบนาเศษดินนะครับยังพอให้เห็นนะครับ อ่ะนี่ครับเป็นชินเงินนะครับผมเป็นชินเงินนะครับหูยานชุดนี้สวยมากนะครับหูยานนะครับสวยทุกองค์นะครับได้มา ห้าหกองค์นะครับอันนี้องค์ที่สองครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับเอา สองพัน เช่นกันครับ สองพัน บาทนะครับต่อไปองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามนะครับองค์นี้จะระเบิดเลยนะครับองค์นี้นะฮะดูเนื้อระเบิดนะครับแต่พระมันอันมา เขาเรียกอะไรระเบิดแล้วมันไม่ไม่หลุดนะครับพวกนี้นะฮะมันระเบิดปะทุมาจากเนื้อข้างในนะครับนี่ครับ ได้คลาสสิกนะครับได้คลาสสิกนะครับองค์นี้ดูง่ายนะครับองค์นี้ดูง่ายดีนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเอา อ่า สองพัน นะครับขออนุญาตเปิด สองพัน แล้วกันนะครับพิมพ์ใหญ่องค์ที่สามนะครับต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นกุช่างกลนะครับอันนี้เป็นกุช่างกลนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับนี่ฮะ เนื้อข้างในจะแห้งๆนะครับเนื้อจะข้างในจะแห้งๆนะครับด้านนอกจะเป็นผิวแบบระเบิดระเบิดนะครับระเบิดระเบิดนะครับสวยงามเลยนะครับอันนี้องค์ที่ห้านะครับผมองค์ที่ห้านะครับ สองพัน เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับองค์อ่าองค์ที่สี่นะครับเมื่อกี้นะครับต่อไปองค์ที่ห้าครับองค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อระเบิดสวยเลยนะครับเนื้อระเบิดสวยเลยนะครับนี่ฮะ อันนี้องค์ที่ห้านะครับดูนะครับเส้นสายเส้นสังวานนะครับหน้าตานะครับหน้าตามีให้เห็นครับหน้าตามีให้เห็นนะครับนี่ฮะ พระหูยานชุดนี้บอกเลยสวยนะครับผม สองพันนะครับอันนี้องค์ที่ห้าครับผม สองพัน บาทครับมา สองพัน บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่หกนะครับองค์ที่หกจะมีเจ็ดองค์นะครับสำหรับพระหูยานนะครับองค์ที่หกนี่สวยสมบูรณ์นะครับ นี่ครับองค์ที่หกนี่สวยสมบูรณ์นะครับ ด้านหลังลายผ้านะครับสวยดูง่ายๆเลยนะครับนี่ฮะ หน้าตานะครับชัดเจนนะครับเนื้อชินระเบิดนะครับเนื้อชินออกระเบิดสวยๆแบบนี้ฮะ นี่ครับผม อันนี้องค์ที่หกนะครับองค์ที่หกนะครับ สองพัน นะครับต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ด อ่าองค์นี้เป็นอกพิมพ์ใหญ่อกกากบาทนะครับ อ่าองค์นี้ไม่ค่อยระเบิดนะครับไม่ค่อยระเบิดนะครับชินเงินนะครับเนื้อยังสวยอยู่นะครับมีหน้ามีตานะครับองค์นี้เนื้อยังสวยมีหน้ามีตานะครับนี่ฮะ ชัดเจนนะครับผม สองพันนะครับอกพิมพ์ใหญ่อกกากบาทนะครับอันนี้องค์อันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าต่อไปนะครับเป็นพระปทุมมาศนะครับอันนี้ปทุมมาศนะครับเนื้อชินเงินนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับ <coughs> ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการห้อยเลยนะครับหน้าตาสวยชัดเจนครับหน้าตาสวยชัดเจนนะครับขึ้นค่าประหลอดนะครับขึ้นค่าประหลอดงามๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังนี่ค่าประหลอดวิ้งวิ้งเลยนะครับด้านหลังนี่ค่าประหลอดวิ้งวิ้งเลยนะครับ เปิด สองพัน นะครับเปิด สองพัน นะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระลีลากำแพงขาวนะครับพระลีลากำแพงขาวนะครับ อองค์นี้ก็เนื้อระเบิดนะครับเนื้อระเบิดเลยนะครับดูง่ายดีนะครับเนื้อระเบิดเก่าๆแห้งๆแบบนี้ฮะเนื้อระเบิดเก่าๆแห้งๆแบบนี้ครับผม นะครับ สองพัน นะครับต่อไปนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นซุ้มจิกนะครับกุวัดอรัญญิกนะครับ พระกุพิษณุโลกนะครับองค์นี้ก็ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับเนื้อแห้งๆครับคราบกุเดิมๆนะครับนี่ครับคราบกุเดิมๆนะครับ สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับถือว่าสวยนะครับนี่ครับ มีหน้ามีตานะครับศิลปะแบบโบราณนะครับศิลปะโบราณสวยชัดเจนครับผมนะเอา สองพัน บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบผ้ากุก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมขอบคุณครับ